สวัสดีครับมันอยู่ในเกม LINERangersTH นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ ระหว่างนะครับตัวนะครับรูเดียสนะครับเป็นตัวซีซั่น2นะครับก็จะมาลองกับเอมิเลียนะครับ จากรีซีโร่นะครับอันนี้ก็ตัวละครเก่านะครับแต่ว่าทำ9ดาวได้แต่ว่า ID ที่ลองนะครับเป็น9ดาว max นะครับอันนี้ก็9ดาวบวก3นะครับอันนั้นเป็น9ดาวบวก4นะครับ จะลองมาทดสอบกันดูนะครับว่าความสามารถนะครับตัวไหนจะ ใช้งานดีกว่านะครับ นี้ก็มาอยู่นะครับในตัวนะครับสำหรับรูเดียสนะครับรูเดียสก็ความสามารถถือว่า ในตอนนี้นะครับติด meta นะครับในช่วงที่ผม อัดคลิปอยู่นะครับยังติด meta อยู่นะครับ ยังเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆนะครับสำหรับตัวรูเดียสนะครับความสามารถก็จะเป็นนะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่นะครับแล้วก็พลังชีวิตนะครับ 400% นะครับ skill แรกไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับ skill ที่2นะครับเป็นการนะครับยกเลิกอมตะนะครับ4วินะครับ ยกเลิกผล buff ได้นะครับ ทำ damage นะครับ 3,600% นะครับแล้วก็ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับความสามารถก็ยังเป็นนะครับ ความสามารถในการหยุดเวลานะครับหยุดเวลาตอนนี้นะครับยังใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวที่ต้านหยุดเวลาดีก็มีแค่บอสมืดนะครับตัวนั้นตัวเดียวนะครับ ความสามารถขั้น9ดาวนะครับ อย่างไหนก็ได้นะครับฟื้นพลังก็ดีนะครับอันนี้ก็ ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ มาดูเอมิเลียนะครับความสามารถนะครับยกเลิกอมตะนะครับ มีใบ้ด้วยนะครับ ห้ามใช้ทักษะ ห้ามใช้ skill นะครับ สร้าง damage นะครับ damage ไม่หนักมากนะครับ damage 3,000% นะครับแต่ว่าเป็น damage ไม้นะครับ ตอนมาใหม่นะครับ damage นะครับทีเดียวแตกหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับโดน nerf หนักมากนะครับ ความสามารถนะครับ skill buff นะครับมีต้าน 60% นะครับมี หลบทักษะ 60% นะครับมีฟื้นฟูในพื้นที่นะครับ 60% นะครับ skill buff ดีมากๆนะครับ แล้วความสามารถก็เป็นการสงักสายว่องไวนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ที่มีนะครับมันเป็น Last Attack นะครับที่ผมมีนะครับเดี๋ยว ผมจะเอาไปทดสอบนะครับทีละตัวดูนะครับว่าความสามารถใช้งาน ได้ประมาณไหนนะครับ แล้วจะเอา ไปนะครับ PVP ต่อสู้ 1-1 กันนะครับ นี่นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ต้องทดสอบนะครับ ทดสอบบอสนะครับ ตัวรูเดียสนะครับที่ผมมีนะครับ จะมีนะครับอัปเกรดท่านะครับ ทีเดียวก็อาจจะแตกได้นะครับ นี่นะครับ skill แม่นยำนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ มาดูเอมิเลียนะครับ damage อาจจะไม่หนักเหมือนรูเดียสนะครับแต่ว่าการใช้งานพอได้นะครับ ต้องดูนะครับ นี่นะครับ buff หน้าป้อมนะครับ โจมตีปกตินะครับ นี่นะครับตายง่ายมากนะครับ เหมือนหลบไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับ damage เบานะครับ ระยะ skill นะครับนี่ครับแต่ว่าความสามารถนะครับ ใน ขั้นนะครับสงักสายว่องไวยังทำงานได้นะครับ นี่นะครับ damage ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เพราะว่าเกียร์ก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยใช้ได้ประมาณนี้นะครับ นี้ก็ทดสอบนะครับอันนี้อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้เป็น อัปเกรดท่านะครับ 250% นะครับ อันนี้ก็ ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะมีส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์โดนนะครับ โจมตีโดนแน่นอนนะครับ มาดูคู่ต่อสู้นะครับที่ผมจะเอามา ทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ตัวที่ให้ใช้นะครับมี1ตัวนะครับ เกียร์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ ธรรมดามากๆนะครับที่มีทั่วไปนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นของดีนะครับอันนี้เป็นธาตุไม้ด้วยนะครับ ใช้งานดีมากๆนะครับเกียร์โดนนะครับ damage นะครับ9,700,000นะครับตัว max นะครับความสามารถไม่ได้ต่างไปนะครับ นี่นะครับ Last Attack เหมือนกันนะครับ เหมือนตัวที่ทำทดสอบนะครับ นี่นะครับหลบต้านนะครับไม่ถึง100นะครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวหลักมากนะครับสำหรับ ID นั้นนะครับ แต่ว่านะครับตัวนะครับเป็นระดับ9ดาว max นะครับ มานะครับทดสอบดูนะครับ โซนนี้นะครับเป็น buff ธาตุไฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่รูเดียสที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ เลเวลอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ศักยภาพนะครับจะต่างกันนะครับ ผลก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เกิดมานะครับนี่ครับโดนนะครับ โดนระยะนี้นะครับ มีแตกบ้างนะครับนี่ครับมีแตกนะครับ ถ้า skill นะครับทันได้ปล่อยนะครับก็ ฝั่งนั้นก็มีแตกบ้างนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับไล่ skill ไม่ทันนะครับ นี่นะครับ ยืนไม่ไหวนะครับ คงต้องเอาตัวชนนะครับมาดวลกันนะครับ เดี๋ยวขอใส่นะครับตัวชนนะครับทั้งสองฝ่ายให้นะครับ เหมือนเอาตัวอะไรมาดีนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกนะครับ อาดัมนะครับ ตัวชนที่จะมีเหมือนกันนะครับ9 ดาวบวก3กับ9ดาวบวก4ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ถ้ามีตัวนะครับชนให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามีตัวชนให้นะครับ skill เราก็ถือว่าแม่นนะครับ เรื่องปล่อย skill นะครับปล่อย skill เอมิเลียจะ มีความไวเยอะกว่านะครับในการปล่อยนะครับ โจมตีปกติก็เยอะกว่านะครับนี่ครับ นี่นะครับ ยืนรับ damage นะครับ ก็ไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เอมิเลียน่าจะโดนหยุดเวลานะครับนี่ครับ ทำให้รูเดียสนะครับได้เปรียบมาทันทีนะครับ ก็นะครับ ถือว่านะครับใช้งาน ต่างนิดหน่อยนะครับ เหมือนช่วงแรกนะครับ ถ้าเปิดตัวมานะครับ เอมิเลียนะครับจะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าปล่อยไประยะหนึ่งนะครับรูเดียสน่าจะ มีความสามารถนะครับในการหยุดนะครับ การปล่อยตัวคู่ต่อสู้ได้นะครับ เลยทำให้เอมิเลียนะครับปล่อยตัวไม่ออกนะครับนี่ครับ ระยะ skill นะครับเหมือนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ แต่ว่านะครับ ตัวรูเดียสนะครับ ขยับไม่ทันนะครับ เหมือน skill ไม่มานะครับ แต่ว่า มันมีระยะ skill ที่ถือว่ามีข้ามนะครับ น่าจะกินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ถ้า เรื่องนะครับ ตัวเอมิเลียนะครับมีพลังเยอะกว่านะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ได้ปล่อย skill เริ่มแรกนะครับ ไม่มีทางสู้ได้นะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีนะครับ เอมิเลียมันดันเร็วนะครับ ดันเร็วมากๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ถ้า รูเดียสได้ปล่อยตัวมาระยะนะครับ skill นะครับรูเดียส จะดีนะครับรูเดียสนะครับนี่ครับ ปล่อยพุ่งเป็นระยะระยะนะครับ ปล่อยรัวๆนะครับ เพราะว่า skill มีโอกาส ใช้ซ้ำได้นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับสำหรับการใช้งานตัวนะครับ นี่นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ารูเดียสจะมีความใหม่ความเก่งนะครับ ใน combo ดีกว่านะครับ แต่ว่าเอมิเลียก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ สู้เริ่มแรกนะครับเอมิเลียจะได้เปรียบนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยนานๆได้นะครับ ถ้ามีตัว ชนมา support นะครับรูเดียสก็จะเริ่มทำ damage ได้ดีนะครับ ทีเดียวนะครับเอมิเลียก็แตกได้นะครับถือว่าการใช้งานรูเดียสกับเอมิเลียนะครับต่อสู้กันก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ คือถ้าปล่อยช่วงแรกนะครับถ้าเอมิเลียสามารถปิดงานได้นะครับก็คือจบนะครับ ถ้าปล่อยระยะเวลานิดหน่อยนะครับ ให้รูเดียสนะครับได้ปล่อยตัวนะครับถือว่านะครับรูเดียสก็มีโอกาสกลับมาชนะนะครับ damage นะครับของรูเดียสนะครับถ้าได้ปล่อย skill นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ damage ธาตุไม้แรงๆนะครับอันนี้ก็ ทดสอบการต่อสู้นะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะครับถ้า เริ่มแรกนะครับเอมิเลียจะดีกว่านะครับถ้าปล่อยระยะเวลานิดหน่อยนะครับ รูเดียสจะดีขึ้นมาทันทีนะครับอันนี้ก็ทำการทดสอบอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ